ของจะแบบกลิ้งกลิ้ง
สบายดีสบายดี สวัสดีค่ะ FC นะคะ FC วันดี channel นะคะ หรือว่า พี่แพรนะคะ ทุกคนที่มาติดตามแล้วก็มา Subscribe แชร์นะคะ ที่เป็น FC ของน้องนุชดาวก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ นี่จะพามาดูน้องอเมอร์กับน้องออสการ์เล่นสไลเดอร์หน้าบ้านนะคะ
ตายเดียวแล้วตายแล้ว
สไลเดอร์แบบน้ำฝนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ
ไม่เลยกลัว
นี่นะคะ
เยี่ยมก่อน
สนุกไหมครับ
ฟ้า
อัมเมอร์สนุกไหมคะ
ขอตั้งเดียวค่ะ
เฮียก็ผัดกันกับน้องบ้าง นี่นะคะละ เล่น เขาเล่นอะไรนะออสการ์
เล่น สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดโอ้ยแปลว่าสไลเดอร์เล่นสเก็ตบอร์ดสไลเดอร์นะคะหน้าบ้านแล้วก็ ล้างบ้านไปด้วยนะคะท่านผู้เบิ่งนะคะ เบาๆกันนะครับจะได้ไม่ลื่นลมจะได้ไม่เจ็บมากโอ้เป็นไงบ้างเฮียค่ะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บอะไร
ไม่เจ็บใช่ไหมต้องเบาๆเบาๆโอเคเยี่ยม
มือตูม
ตูมต้องเบาๆเดี๋ยวระวังแขน อ๋อ เฮียก้าต้องเบาๆนะเดี๋ยวเจ็บแขนนะคะพี่แพรเตือนแล้วนะเบาๆนะครับ อ่ะปิดประตูข้างนั้นให้สนิทเหมือนเดิมด้วยเฮียก้า เฮียก้าปิดประตูข้างนั้นให้สนิทเหมือนเดิมครับ เราจะได้แบบเวลาสไลด์ไปฝั่งโน้นแล้วจะได้มีที่เกาะ ล็อกไว้เลยครับ มือวันนี้เมื่อแต่งตัวหล่อมากเปลี่ยนหลายชุดแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะสองคนพี่น้องแข่งขันกันเล่นนะคะ
ใช้สกูตเตอร์ไหมก็ไม่ใช่
ต้องใช้สกูตเตอร์ไหมอ่ะ ต้องใช้สกูตเตอร์ไหมอ่ะ
เขียนแล้วไป ก็แล้ว
โย
เอาไปแพ้เฮียนำ
ดูนะคะดูค่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
สนุกจริงๆนะคะเอามือเบาๆด้วยนะคะรับ ยุงก็เยอะอ้าวจับยุงได้แล้วก็ปล่อยยุงไป อ้าวเล่นอันนี้ด้วย
ไม่ยก
สกูตเตอร์ เอาระวังชนกัน
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้
เล่นสองคนก็สนุกได้นะคะ เนี่ย โอ้โห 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 เบาๆเบาๆโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าใครแพ้คนนั้นเท่ากับคนนั้น
ไม่เหนื่อยแล้วหรอครับ เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ ระวังด้วยนะ ไม่เหนื่อยแต่ต้องระวังด้วยนะครับ เอาเข็นไป <laughs> ความสุข โอ้ออสการ์ไม่เอา มันแรงเกินไปเดี๋ยวเจ็บ
ชนะ
ไม่เอาออสการ์ทำเบาๆ มันแรงเกินไปเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยว
เมื่อกี้มันตู
แขนหักเลยนะ
จะตูดหักแน่
ถ้าเล่นไม่ระวังไม่ให้เล่นแล้วนะ
โอ้โห
เดี๋ยวหัวตรงนี้ด้วย ไม่เอาอันตราย มันเสี่ยวเกินไป กล้าวิ่งไวออสการ์พี่แพรเตือนไม่ฟังเลย ไม่เอาครับ
ใช้คอมพิวเตอร์นะ
ระวังด้วยเวลาลงตรงนี้
ไม่ยังไม่เริ่มเกม
ไม่ต้อง ระวัง
เอาก็ต้องเริ่มข้างหลังเฮีย ไม่ใช่ยังไม่เริ่ม หยุดเอาก็ยังไม่เริ่มถอยกลับไปเลยเฮียจะได้เริ่มลง ไม่อยากเริ่มด้วยไม่ได้
รอคิวครับ รอคิว
ไม่ถอยไปจนถึงสุดสนามเลย ก็ได้แต้ม เอาก็เสียแต้ม จะไปให้ถึงสุดสนาม
อันเขียวๆนั่นก็เป็นหญ้าเทียมนะคะ เอามาว่าจะปลูกนะคะ
ยัง
แต่ยังไม่ได้ปลูกค่ะ
ไม่เอา
นุชดาวสาวมังคงไม่รู้หายไปไหนไปทำกับข้าวแล้วมั้งคะ
หยุดถอยกลับไปถอยกลับไป ถอยกลับไปให้ถึงพี่แพ้ จะได้เริ่ม
โอ้ย ใครมาทับขาพี่แพรนี่
เอามาแพ้พอเอาเมื่อไปเกินไป
โอ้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 
เอาเมื่อไรทำก้อนให้เฮีย
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ เปียก
ยังไม่ถึงที่ต้องวนต่อ ต้องตกไปต่อ
สงสัยต้องมีคนร้องไห้แน่ๆเลยค่ะวันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีคนร้องไห้นี่สงสัยจะไม่ได้หยุดกันแน่ๆเลย ต้องร้องไห้แน่ๆเนี่ย ระวังนะครับ
วันนี้เล่น
ไม่อยากได้ยินพี่แพรไม่อยากฟังเสียงเด็กร้องไห้อ่ะ
โอ้อา
กล้าเบรกด้วยนะครับ ดูน้องด้วยครับ
ก็สกูตเตอร์มันเบรกไม่ได้เลยครับ
อ้าว ทำไมจะเบรกไม่ได้ครับ มันมีที่เบรกข้างหลัง นี่ไงเหยียบบนข้างหลังอ่ะ
เลยก็ได้
นี่เหยียบข้างหลังอ่ะ เราก็คือเบรกเลย เละตุ้มเป๊ะแล้ว
ชนะไม่ชนะ อันมันเลือกตัวขาวบักโอ้
ตรงนี้น่ะมันไม่ได้เป็นไม้แบบที่เราข้างในบ้านนะถ้าล้มแรงๆอ่ะ หัวแตกเลยนะเฮียก้า เอามาสวัสดี FC ของพี่แพรทุกคนก่อนเอาเมื่อสวัสดีก่อน
วันนี้มันตาย
เมื่อครับมาสวัสดี FC ทุกคนก่อนวางมือ
พี่แพรนี่คือไม้หรือครับ
เอาสวัสดีหล่อๆทำมือยังไงพนมมือพนมมือให้สวยๆก่อน
พี่แพรคือสวัสดีค่ะหรืออะไร สวัสดีค่ะวันนี้เรา
พนมมือไว้ก่อนอ่ะ
มาเล่นสเก็ตบอร์ดลื่นๆ
นะสนุกไหมครับสเก็ตบอร์ดลื่นๆเอาก้าว่ายังไงคะวันนี้เล่นอะไร
มาดู
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเล่นนางเมอร์เลยครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับก่อน สวัสดีไวๆจังเอาช้าๆแบบหล่อๆ
สวัสดีครับ
คะวันนี้เล่นอะไรคะ
วันนี้เล่นแข่งรถครับ
แข่งรถอะไรครับ
แข่งรถครับเดี๋ยวก่อน
แข่งรถอะไรล่ะคะ
หยุดก่อนครับต้องไปทำงานให้ ต้องโอ้ยอะไรเนี่ยทำเสียตั้งสองกัน
เอา มากดติดมาฝากช่องก่อนแล้วจะไปแล้วจะปิดแล้วเนี่ย
มากดติดตาม
เอาดีๆดีๆหยุดก่อนหยุดก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง
วันดีอะไรคะ
เลอะเทอะ Channel
ไม่ใช่เอาดีๆ
วันดี Channel
เอาดีๆครับพี่เขาไม่รู้นั่น
วันดี Channel
โอเคครับ <laughs> บังคับให้พูดนะคะไม่อย่างนั้นไม่ได้กินขนมนะคะ
Hey, I'm you
โอเคค่ะเดี๋ยวก็ต้องลาแล้วนะคะต้องจะปิดจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะจะไปเล่นกับน้องจะไปดูน้องแล้วนะคะ
ท่านผู้ชมเอาว่าแพ้ตลอดเลย
เดี๋ยวอะไรคะ หรอคะท่านผู้ชมแพ้ตลอดเลยอดได้อะไรครับ
อดดาว
อดได้ดาวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอเล่นกับน้องแล้วนะคะต้องไป
อดได้ดาวเอาเมื่อแพ้คำนั้น
ดูอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตรงนี้มันเป็นปูนนะคะ เป็นพื้นปูนค่ะ
ไม่ยังแพ้อยู่
ถ้าไม่ระวังนี่ล้มอาจจะเจ็บหรือหัวแตกได้นะคะแต่อยากเล่นนะคะน้องๆอยากเล่นก็ต้องแบบ ห้ามไม่เล่นได้ค่ะแต่จะพยายามดูแลให้ใกล้ชิดที่สุดนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายเฮียก้าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะวันดี channel นะคะ ลืมดูคลิปวันดีให้จบเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ยังก็กลับมาเริ่ม
ยังอะไรคะเฮียก้า ยังบ๊ายบาย
ก็กลับมาเริ่มใหม่ไกลๆเลยนะมึง